สวัสดีครับ วันนี้เซ็นทรัลพลาซ่าศาลายา จัดงาน Thank Press ขอบคุณสื่อมวลชนนะ เราก็มาก่อนเลย เดี๋ยวเราไปดูว่า คืนนี้เราจะได้อะไรเป็นของขวัญ นะจะเอาอะไรดี ของ นะฮะ Thank Press ขอบคุณเพจ กวาง อะไรเนี่ยของขวัญอะไรดูดิ คืนนี้กะว่าเอาทองแน่ใช่ไหม เอาทองอย่างเดียวเหรอ อย่างอื่นล่ะไม่เอาเหรอ มาแล้ว นี่ ก็ อ้าว ทองผมจองแล้วนะบอกก่อนทองอะผมจองแล้วนะ ผมจองมาแล้วปิ๊บหนึ่ง
แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานเลี้ยงขอบคุณสื่อมวลชน ประจำปี 2563 ศาลายา Thanks Press 2020 อย่างเป็นทางการภายใต้ทีมงาน The Magical of Life 2021 ศาลายาสร้างสุข จากพวกเราเซ็นทรัลพลาซ่าศาลายา ซึ่งทาง CPN ผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าศาลายา ตั้งใจจัดขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนในจังหวัดนครปฐมโดยเฉพาะ ที่สื่อมวลชนสามารถประสานงานได้ของศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าศาลายาค่ะ ท่านแรกคุณปรเมศวรธรรมรงค์ค่ะ ผู้ช่วยผู้จัดการศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าศาลายาค่ะ และท่านที่สองนะคะคือคุณสกุลพงษ์ หงส์พิจิตรค่ะ ผู้ช่วยผู้จัดการแผนกการตลาดศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าศาลายาค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญคุณปรเมศวรธรรมรงค์ผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าศาลายา ขึ้นกล่าวต้อนรับสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับทางศูนย์การค้าของเรานะครับกำลังจะมีงานเทศกาลแคมปิ้งย่างนะครับผมก็ถือโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญทุกท่านล่วงหน้านะครับมาช่วยกันนะครับสร้างสรรค์กิจกรรมดีๆให้แก่จังหวัดนครปฐมของเราไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ ให้ความร่วมมือนะครับด้านต่างๆเป็นอย่างดีมาโดยตลอดนะครับรวมไปถึงช่วยทางเซ็นทรัลเองเนี่ยประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆเรื่อยมานะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยขอให้ทุกท่านสนุกสนานนะครับอย่างเต็มที่นะครับหากขาดตกบกพร่องประการใดนะครับทางผมแล้วก็ทีมงานเนี่ยขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
รอนะคะ ช่วงนี้เราจะมาลุ้นกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลในค่ำคืนนี้ ซึ่งรางวัลของเรามีมากถึง 40 รางวัล โดยรางวัลใหญ่จะเป็นสร้อยคอทองคำมูลค่ากว่า 9,000 บาท 2 รางวัลค่ะ และจะมีรางวัลพิเศษจำนวน 13 รางวัลด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีได้รับของรางวัลกันทุกคนค่ะ รางวัลแรกนะคะจะเป็นเตาปิ้งย่างและหม้อสุกี้แอนิเทคมูลค่า
จับแล้วครับจับแล้วจับแล้ว
1,140 บาท 1 รางวัลค่ะ จะเป็นชื่อคุณวิ
พอดี
ลาผู้มาศครับ
อ้าว
เซเว่นนิวออนไลน์
มาแล้ว เครื่องปิ้งขนมปังฟิลิป
คุณมนตรีชูถนอมครับ
อ้าว
ยาวพอดี
ไปเป่าผมนะเป่าผมเป่าผม อ้าว โอเค
ค่ะขอเรียนเชิญคุณปรเมศวรธรรมรงค์ผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าศาลายา ให้เกียรติจับรางวัลและมอบรางวัล ให้สำหรับผู้โชคดีนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ อันดับแรกจะเป็นเครื่องปั่นน้ำผลไม้ออโต้มูลค่า 480 บาทค่ะ
ครับคุณธนกรวงตันครับ
วงตานี
NCTV
คุณธนกรค่ะ
คุณวลิสาทองสงครับนครปฐมนิวส์ครับ
วลิสา
วอจอทองสองมา รับรางวัลแล้วเร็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 ว เดี๋ยวอดเดี๋ยวอดเดี๋ยวอด
โอ้ได้หม้อ
ได้หม้อ
ตายแล้วจังวันนี้มีหม้ออีกลูกแล้ว
เตาอบชาร์ก มีแล้วมีแล้ว
ครับคุณทวีผลครับ
โอเคโอเคดีใจด้วยดีใจด้วยดีใจด้วย
ดีใจเนี่ยเขาออกไปแล้วใช่ไหม ดีใจว่ากูตัวหารออกไปแล้ว
ค่ะมูลค่า 2,900 บาทค่ะ
ครับคุณบดินทร์ชัยครับ
บดินชัยเกียงชัยชาญมา ให้ไวให้ไว
ให้ไวให้ไว เอาป้า มาจานส่งมา
รับแล้ว
ครับคุณแชนันทอง
โอ้ โอ้ยมันแม่นอย่างนี้ฮะทำไมแม่นอย่างนี้
รางวัลใหญ่สร้อยคอทองคำครึ่งสลึงจำนวน2
อันนี้คือ
รางวัลต่อไปนะคะจะเป็นตู้เย็นโตชิบ้า 3.1 คิวมูลค่า 4,400 บาทค่ะ
จิรภาไป เอาพัชรีเอาทองเอาตู้เย็นไปแล้ว เอาตู้เย็นไปแล้ว ตู้เย็นไปแล้ว เอาละ เราคู่
ไร้สาย JBL มูลค่า
ว้า
1,550 บาทค่ะ
ยังไม่หมดเหรอ ยังไงก็ได้แต่คน ดูสองคนเองเนี่ย เดี๋ยว
ครับ ธัญพรครับ
ลำโพง
JBL ด้วย
ลูกใหญ่ลูกใหญ่
นี่หมดแล้วไง
ทุกคน
ทุกคน
ขออนุญาตส่ง รายชื่อของพี่ๆทุกคนเข้าไปในกล่องใหม่ และมันยังมีรางวัลทองอีกหนึ่งรางวัล เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถจะได้ลุ้นว่าใครจะเป็นคนได้อีกหนึ่งรางวัล ดีไหมคะพี่ๆ ให้พี่อันนี้ก็คือทองรางวัล
จับมาเลยจับมาเลยธัญพร <laughs> จับเลยธัญพร จิรภาโอเค จิรภารับทองไป จิรภารับทองไป เอาหน้ากากออกอีกเถอะ <laughs> เอาลงเนี่ยหน้ากากลง <laughs> รับทองแล้วทองครึ่งสลึงรับไปแล้วครับจิรภา เป็นทองครับ
ลุ้นกันเองแล้วนะคะ
ลุงเองเป็นทองทั้งหมด แทมแทมแทม แทมแทมแทม
ลุ้นไปด้วยเลย
คุณ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวแป๊บนึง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 ครับแป๊บนึงแป๊บนึงเปิดแป๊บนึงแป๊บนึงเปิดแป๊บนึงเปิดให้คนนี้ถือไว้
ธัญพรดังตาชูนั่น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 
ท่านถือไว้ก็ได้ท่านถือไว้ก็ได้แล้วที่เหลืออ่านออกทีละคน อ่านออกทีละคนท่านถือไว้นะครับอ่านออก
ติดใจนะดูเลย
โอ้โห ใคร
อย่าบอกว่าผมนะ
หัวเราะ
พี่พัชรี
ตกไปแล้ว
ขำขำขำดีใจดีใจ
เป็นไงสนุกกว่ากันเยอะ
ดีใจดีใจดีใจ
เออใช่
สนุกกว่ากันเยอะ
ใครอ่ะ ใครต่อไป
น้องมนตรี
อ้าว
สองแล้วไปสองแล้ว
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
ไอ้คนอ่านออกเนี่ยเครียดแล้วเนี่ย
สองแล้ว
พี่วริษา
สามแล้วเหลือ7
ตา
คน เหลือ7 คนแล้วนะจ๊ะผู้โชคดี
คุณวิภาวี
เหลือ6ครอบครัวนั้นไปแล้ว
เดียนั่งสวดมนต์อยู่แน่เลยต้องคาถาเนี่ยเปิดคาถาอยู่
ท่องคาถาท่องคาถา
คุณบดินทร์ชัย
เหลือ5แล้ว เหลือ5แล้วปีกซ้ายไปแล้วปีกขวาไปแล้ว
คุณด้วย คุณปวริษา
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ยังเหลืออีกหนึ่งเหลือสี่เหลือสี่แล้วเหลือสี่เหลือสี่
คุณจิราภา
ไปแล้วได้แล้วได้แล้ว
เหลือสามเหลือสาม
เหลือใครบ้างอ่ะ
เหลือสองตีกับหนึ่งเดียว
1 2 3แล้วใครอีกคนนึงอ่ะ
นี่ไงก็อยู่นู่นคนหนึ่งไง ทำไมอ่ะ
คุณทวีผล
เฮ้ย
เหลือใครอ่ะ โอ้เดียนั่งท่องมนต์แน่เลยอ่ะ
เดี๋ยวนั่งตัวแข็งเลยเลย ตัวแข็งเลย
คุณชัยอนันต์
อันไหนครับนี่เหลือสองใบใช่ไหมประกาศคนนู้นครับประกาศคนได้ประกาศคนได้
เอาไปเลยดำดำดำ ดำดำดำ
ธัญพร
ครับคุณธัญพร
ดำดำ
ที่สวดมนต์อะไรก่อนออกจากบ้าน ดีใจค่ะพี่
ครับ
พูดอะไรนิดนึงละกันเนาะ
ครับ
เอาสองคนไปเถอะเดี๋ยวนะครับมีอะไรบอกไหมเขาเล่นของก็ปีแล้วเขาก็ได้ ปีที่แล้วเขาก็ได้ทอง
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงครับขออนุญาตนิดนึง
ค่ะ
ไหนๆแล้วได้รางวัลที่หนึ่งนะครับก็ขอให้คุณธัญพรเนี่ยเป็นตัวแทนของสื่อมวลชนเอาขอบคุณทางเซ็นทรัลด้วย
ค่ะได้ค่ะ
เชิญเลยครับเมื่อคุณอยากได้ทองคุณทำหน้าที่แทนด้วยเลย
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับเซ็นทรัลพัฒนาที่ จัดงานให้สื่อมวลชนของเราทุกคนได้มาร่วมสนุกกันทานอาหารแล้วก็จับรางวัลก็พวกเราทุกคนก็ต้องขอขอบคุณด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ไม่รู้ว่ารักเราแค่ไหนใส่เสื้อเราด้วย
นี่เห็นไหม
อ่ะพี่รับทอง
นี่
อ่ะค่ะเชิญค่ะ
เธอด้วยเร็ว
แป๊บนึงแป๊บนึง
เร็ว
ครับ
สองคนจะได้
มองกล้องนะครับหนึ่งสอง
ไปเร็วมาเราถ่ายให้
เฮ้ยมือเธอมือ
เดี๋ยวดิให้เขาออกมาก่อน
มากับดวงที่ไหนมากับเซ็นทรัลหรือใส่เสื้อเซ็นทรัล
เขาถ่ายวิดีโอ
ขออนุญาตนะครับหนึ่งสองสาม
เยอะๆหน่อยเดี๋ยว ไม่ดีใจเหรอ
บ้าไปบ้าบ้า
ความดี
ไปกล้องมุมนู้นนะครับกล้องมุมนู้นมา
ครับขอมุมนี้หน่อยครับ
นี่ อันดับแรกเราได้รางวัลนี่ ลำโพงไร้สาย JBL ครับเพื่อนๆยังไม่พอเท่านี้ผมยังมีอีกอันหนึ่งเซอร์ไพรส์ นี่ทอง ทองทองทอง
สมน้ำหน้าได้ทองตอนทองลงราคา
สมหน้าทองลงได้ นี่
ได้ทองเหมือนกันค่ะ
จิรภาก็ได้ทองเหมือนกันใช่ไหม ครึ่งสลึง รวมกันแล้วเป็น1 สลึง
ขาดอีก2 สลึง